สวัสดีค่ะ วันนี้มีคลิปใหม่มานำเสนอนะคะ ไปรับชมกันได้เลยค่ะ วันนี้จะพาไปดูรังไหมกันนะคะ มีทั้งสีขาวและสีเหลืองเลย ไปดูกันว่าเจ้าตัวไหมเขาอยู่กันยังไง สร้างรังออกมาได้สวยขนาดนี้
ฮะ
อืมอันบางอันก็เป็นสีขาวบางอันก็เป็นสีเหลือง
อืมพักพักหลอดลูก พักหลอดสองพัน สองพัน สองพัน ซื้อไปกู้เย็นนี่
เราก็จะเอาไปทำเป็น ไหมได้ดักแด้กินนะคะ
จอไปจอยอยู่เนี่ย ฮะ
นี่ไงมันเป็นตัวมัน ตัวมันอยู่นี่
ออกแล้วออกไปปลูกปิดพอด
นี่
ใช่
อัดคลิปอยู่ เฮ้ย ยังไง มันหาดูยากนะนี่ลุง ซูมซูมซูม
สองสายพันธุ์
สีขาวกับสีเหลือง เอ้า อันนี้ยังไม่เป็น ซูมเก่งมาก
ฮะ
ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดชมคลิปดีๆนะ